ครับผมวันนี้ผมมารับแทนพี่เสกนะครับรับรางวัลศิลปินมหาชนดีเด่นนะครับก็ต้องขอบคุณแทน พี่เสกด้วยนะครับขอบคุณแฟนเพลงด้วยนะ
ค่ะ ของพี่ได้รับน่าจะเป็นแม่ดีเด่นนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าเต็มๆอะไรจำไม่ได้ แล้วขอบคุณของ มูลนิธิแล้วก็ เนี่ยที่จัด
Daily Mirror
นะคะเดลิมิเรอร์ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณมากแล้วก็มีแม่พี่ก็ได้ด้วยแม่พิเศษก็ได้แล้วก็ลูกพี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณ สื่อมวลชนนะครับ ที่สำคัญมากๆสำหรับวงโลโซสำหรับพี่เสกด้วยนะครับ
ตอนนี้
ขอบคุณแฟนเพลงด้วย
พี่เสกกำลังจะน่าจะมีซิงเกิลใหม่เนาะประมาณปลายปีใช่ไหมคะ
ครับ
พี่เท็ดดี้ลองนำเสนอไปกับ
ก็สำหรับแฟนเพลงที่รอคอยเพลงใหม่จากพี่เสกโลโซนะครับก็
สื่อ
คิดว่าไม่เกินปลายปีนี้น่าจะได้ยินบ้างนะฮะ
แล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่นะคอนเสิร์ตใหญ่เราด้วยนะคะก็กำลังซุ่มอยู่นะคะต้องรอติดตามดูนะคะตอนนี้พี่เสกทัวร์คอนเสิร์ตแน่นมากวันนี้อยู่ที่ใต้ค่ะเลยไม่ได้มา
ตอนนี้กำลังซุ่ม
โอเคค่ะ